พิธีกรรมอิหยังก่อนเนี่ยครับเนี่ย
ขอบลูกขอบหลาน
บอกเด็กน้อย
บอกเด็ก เด็กน้อย
หลาน
ขอบผีผาผีพายผีเป้า นกเข้าฮ้องกู้หูกู้หู เป็นลูกของโตเอาไปมื้อนี้ ฮอดมื้ออื่นภายหน้าเป็นลูกกูจ้ะ
โอ้ นี่พิธี
นกเข้าฮ้องกู้หูกู้หู เป็นลูกของโตเอาไปมื้อนี้ ฮอดมื้ออื่นภายหน้าเป็นลูกกูจ้ะ
คันเพิ่นได้ให้เด้อ
ถือคาถาดีเด้อน่ะ
อีกก้อนสามทีอีกก้อน นกเข้าฮ้องกู้หูกู้หู ลูกของโตเอาไปมื้อนี้ ฮอดมื้ออื่นภายหน้าเป็นลูกกูจ้ะ ป๊าด ก็หน้ามึนแท้ลูกมึง
ลูกพ่อ ลูกพ่อ หน้ามึน <laughs> เป็นพิธีอิหยังก็
ขอบหลาน ขอบเด็กน้อย
พิธีขอบเด็กน้อย
ไปเอ็นไปพวกแกน่ะ
พิธีขอบเด็กน้อยกันครับ แม่ตู้ แม่ตา แม่ยายเฮามาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะ พิธีพื้นบ้านอีสาน พิธีพื้นบ้านอีสานคืนถิ่นนะครับเนาะ โบราณโบราณบ้านเฮานะครับเนาะ หาเบิ่งได้ยากแล้วครับผม ตั้งแต่ผมเกิดมากับผมก็ว่าที่เคยเห็นนะครับ ก็เลยสื่อสารถ่ายทอดมาให้พี่น้องได้รับรู้กันนะครับผมว่ายังมีพิธีกรรมอยู่นะครับเนาะ
ที่เขา อันนี้นั่นน่ะจะยินยังหมั่นพันปีเพิ่นเด้อ คนจึงหัวปวดท้องยังไม่ต้องท้องเจ้า ไปเชื่อถูกทุกแต่ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ลืมตาม่วงๆ เลย เออ ที่หลับตาไปให้ลืมตา